น่ารักน่ารัก
<laughs> แพะตาบอด
ยี่ตัวนี้กระโดด
แพะตาบอดเนี่ย
ร้อง โคตรน่ารักอะเนี่ย
เอา
จะชนไม่จะชน
ชนเลยชนเลยเอา
จะชนเฟิร์น
เอา
จะชนเฟิร์น
เอ้ย
จะชน
เอาเอาเอาอะไรวะ เฮ้ย
ขอจับหน่อย ฮะ แมมมอส โคตรแข็งอะพ่อ
ฮะ
แข็งมากเลย
เขามันนะ
อืม หัวมัน
แพะแคะ มันแคะอันนี้พวกนี้ตัวเล็ก
โคตรน่ารักเลย ว้า
อ๋ออะไรวะมันจะชนนั่นน่ะเพื่อน
เออมันจะชน
เออ
เขามันกำลังขึ้นกำลังห้าว
อืมมันน่ารักว่ะขนมันนั่นว่ะมันนี่ไม่เฟิร์นขนมันน่ะ
นิ่มไหม นิ่ม
สีขาวอ่ะ
ยังไม่ให้คนจับเลย
อึดอึด
นิ่มอยู่พ่อ
เออ เอ้ยโอ้ยเอ้ยอีหยังวะ
<laughs> ชนไม่ดิ่ง
หัวตัวแค่นี้จะชนเขา
นิ่มด้วย
อืม เอาเอา อะไรวะฮึบ ไม่ชนจริงวะ
พันเขาแน่เลยใช่ไหม สิ่งอะไรมันวะน่ะ ฮะสิ่งอะไรตรงคอ
เออ
เอ้ยตัวนู้นก็มี ใช่เหรอ ย่า ย่า ทำไมตายเป็นอย่างนี้
มันคนละพันนะเฟิร์นตรงนู้นอ่ะตรงนู้นอีกคนละพัน
ใช่ไหม เออเอ้ยวิ่งชนไก่ เฮ้ยพ่อดูดิ
เอาปั้นดันหัวนี่เฟิร์น
อืม ยังไง
ไปดูนี่นะอันนู้นมันจะ
แบะ
นั่นไหมเฟิร์น
แบะ
ไอตัวนู้นมันจะชน
แบะ